สวัสดีค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
วันนี้เนี่ยมาปลูกผักปลังก่อน เพราะว่า ตอนแรกอ่ะปลูกผักกาดขาวไปแล้วก็ต้นหอม เก็บไปแล้วไงแล้วทีนี้ก็พอมันเริ่มเข้าหน้าหนาวไอ้หน้าร้อนแล้วมันหมดหนาวแล้วปลูกผักฤดูหนาวมันไม่ได้ผลแล้วไงมันจะมีแมลงลงแล้วก็เลยเอาผักปลัง นี่จะได้กินนาน กินไปยันนู้นแหละยัน หน้าฝนน่ะ 5-6 เดือนอ่ะได้สบายเลย แล้วก็ผักปังมัน มีที่ไปเยอะก็ทำมีประโยชน์หลายอย่างอยู่เราก็เลยปลูกผักปลัง ไอ้แปลงริมนั้นมีพริกหยวกอยู่ถาดหนึ่งก็เลยเอาพริกหยวกมาใส่ เนี่ยใส่พริกหยวกไปแล้วก็ไอ้หัวไชเท้ามันขึ้นไม่ค่อยดีแล้วมันมีแมลงกวนแล้วก็เลยเอาข้าวโพดมาลง <laughs> พอมีอะไรมา แก้ปัญหาได้แล้วก็เอามาใส่ได้ตลอดเลย แถบนู้นก็
คุณป่าพาทัวร์หน่อย
จ้ะ แถบ ทางที่เบิกป่าใหม่อ่ะ ว่าเอ๊ะไม่รู้จะปลูกอะไรดีก็เลยเอาข้าวโพดลง พอปลูกข้าวโพดไปข้าวโพดงามดี เป็นข้าวโพดหวานแถบนู้นนะข้าวโพดหวานแล้วก็ไอ้ตรงนู้นก็จะเป็น กะหล่ำปลีบรอกโคลี่ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะมีแมลงลงเพราะมันหนาวไม่มากปีนี้จะหนาวไม่ค่อยจัด ก็เลย เดี๋ยวก็ไอ้ตรงนั้นหว่านฟางตุ้งไปเก็บฟางตุ้งไปแล้ว ก็ว่าจะเอากระเจี๊ยบเขียวมันจะแข็งแรงแล้วก็จะเอาข้าวโพดแซมไปด้วย ข้าวโพดมันจะง่ายหน่อยนะข้าวโพดน่ะพอมีเวลา ปลูกได้แปลงนึงแล้วก็กระโดดมาทำฝั่งนี้ <laughs> กระโดดไปกระโดดมามันก็เลยไม่เสมอ ทำทีละแปลงละแปลง อันเนี้ยเนี่ยกระหล่ำปีเนี่ย ได้มาหน่อยว่าเอ้ยอยากปลูกผักฤดูหนาวเอาเขาหน่อยนึง ได้ไว้หน่อยนึง ตอนแรกดินก็ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่าดินมันเป็นดินที่ขุดร่องใหม่ไง เอาดินในคลองมากบหน้าดิน ก็เลย งามไม่ค่อยเสมอ ตอนแรกแรกก็งอกก็แงกก็เลย ตอนหลังๆก็เอาพอมีดินปลูกมาก็เอาดินปลูกมาใส่ ดินปลูกมาใส่ก็ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้ว พอเริ่มสวยแล้วก็จะมีแมลงมากวน เนี่ยตรงเนี้ยอันเนี้ยแมลงเนี่ยจะเริ่มลงแล้วเนี่ย วันก่อนนะให้เขามาฉีดพ่นจุลินทรีย์ไปก็น่าจะช่วยได้หรอกก็ว่าเดี๋ยวพอ ไอ้วันสองวันเนี่ยจะหนาวลงมาอีกนิดนึงก็คงจะได้ห่อแล้วได้เป็นหัวได้กินบ้าง ก็ยังพอได้ ไอ้ตรงนู้นบรอกโคลี่ ไอ้ตรงนู้นเดี๋ยวจะเอากระเจี๊ยบ เขียว นี่กระเจี๊ยบเขียวปีที่แล้วปลูกแล้วน้ำท่วมตายแล้วเขาก็ขึ้นเอง ต้นใหญ่ ปลูกพืชพวกนี้มันจะแข็งแรงแล้วมันจะไม่ต้องดูแลมาก เราก็หาปลูกอะไรที่มัน ไม่ต้องเหนื่อยมาก นู่นน่ะตรงนู้นข้าวโพด เนี่ยเป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานตอนแรกเป็นป่ากล้วย แล้วน้ำมันท่วมแล้วมันตายหมดเลย มันก็ไม่ถึงกับตายหรอกแต่ว่ามันไม่โตน้ำมันขังแฉะ ก็เลยทำแปลงใหม่แล้วก็เอาข้าวโพดใส่ ข้าวโพดสูงท่วมหัวแล้วไอ้ตรงที่ปลูกก่อนนะก็สูงและไอ้ตรงนี้ก็เตี้ยลงเตี้ยลง <laughs> ปลูกไม่เสมอกัน เนี่ย ปลูกทิ้งสองแปลงทีละแปลงสองแปลงไอ้ตรงนี้สูงเมื่อเช้ารดน้ำไว้รดน้ำตอนเช้าๆมันสวยดี ไอ้ตรงนั้นก็ทีหลังตรงฝั่งนู้นปลูกทีหลังสุดเลย สองแปลง ไอ้แปลงนี้ใหญ่ไอ้แปลงนี้สูง นี่ขนาดยังสูงไม่เต็มที่อ่ะยังท่วมหัวแล้วอ่ะ แล้วก็มันมีเมล็ดถั่วลิสงก็เอาถั่วลิสง ใส่ไปด้วย หลุมเดียวก็ข้าวโพดเลยก็กะว่าไอ้ข้าวโพดมัน รากมันกระจายใช่ไหมถั่วลิสงเขาก็เป็นถั่วดินเม็ดมันอยู่ใต้ดินก็น่าจะเอ๊ะมันน่าจะได้ผลก็ดูท่าทางจะใช้ได้อยู่ตอนแรกก็จะปลูกคนละแถวละแถวทำไปทำมาใส่หลุมเดียวกันไปเลย
โอ้ดูสิ
ไม่ต้องแยก
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณตา
พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นงานแล้วมั้งเนี่ยกะไม่ค่อยถูกเหมือนกัน มันก็กว้างเหมือนกันนะ น่าจะงานกว่าแล้ว
คุณตามองการปฏิบัติธรรมกับการปลูกผักเป็นยังไงบ้างคะ
การปฏิบัติธรรมเหรอปฏิบัติธรรมไอ้การปลูกผักอะ แล้วปฏิบัติธรรมอะ พอเราเจอผัสสะก็อย่างกับเราปลูกอะไรพองามแล้วมีแมลงมากวนเราก็ได้ทำใจได้ไงเราก็ได้ไม่โมโหกับ แมลงที่มากวน เราเราก็
มันติดอะไร
ไม่เป็นไรแบ่งกันกิน
เรา แล้วนะ
เราก็พยายามทำให้พืชมันแข็งแรง
แล้วออกไปแล้วมันหลุดไปแล้ว
พอพืชแข็งแรงแมลงมันก็จะไม่ทำร้ายเราก็เหมือนอย่างกับคนเราอะถ้าเราแข็งแรงเราก็ไม่เป็นโรคเป็นภัย มันก็จะกรณีเดียวกันแหละ ถ้าพืชมันแข็งแรงไอ้พวกแมลงต่างๆมันก็ ไม่สามารถจะเข้ามาโจมตีได้แต่ถ้ามันอ่อนแอเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะมีแมลงมากวน มันก็เราก็จะเน้นบำรุงดินพื้นฐานให้มันแข็งให้ดินมันดีไว้ก่อน แล้วเราก็เอาพืชใส่ เนี่ยตรงพื้นนี่ก็ เอาปุ๋ยของวัดเรานี่แหละมาใส่แล้วก็ดินปลูกด้วยแล้วก็มีแกบพอพรวนโคนเสร็จ แล้วก็เอาแกบดิบ แกบดิบสมณะท่านก็ขนเอามาให้แล้วเราก็เอามาใส่ มันจะทำให้ดินฟูแล้วเวลาเดี๋ยว ครั้งต่อไปอ่ะต้นข้าวโพดเนี่ยพอเวลาข้าวโพดหักแล้วใช่ไหมเราก็ตัดต้นแล้วก็ถมให้มันเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้แหละ มันก็จะทำให้ดินมันสมบูรณ์ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะปลูกอย่างอื่นก็จะมีกล้วยที่มัน ตอนที่เขาทำร่องอ่ะมันก็จะมีดงกล้วยเก่าใช่ไหมกล้วยมันก็ขึ้นเองขึ้นมาก็มีขึ้นหลายหน่อเหมือนกันเดี๋ยวก็จะปลูกเสริม มันจะค่อยๆค่อยๆทำไปอ่ะ ตรงนู้นนะสูงมากเลยนะเริ่มออกดอกบนแล้ว
เขียวดีเนาะ
เขียวสวยมาก <laughs> ตอนเช้าๆมาดูเอ้ยสวยดีอ่ะงามจ้ะ เนี่ยกะพื้นที่ไม่ถูกคำนวณไม่ค่อยเก่ง ก็กะไปเรื่อยไปอ่ะ นะ พอปลูกอะไรพอเห็นท่าไม่ดีแล้วก็อย่างอื่นมาใส่ ไอ้ตรงนั้นปลูกหัวไชเท้า โอ้ยตอนแรกปลูกกะหล่ำปี พอกะหล่ำปีมันไม่ค่อยดีก็หัวไชเท้าใส่ กะหล่ำปีไอ้ตอนนั้นมันเหมือนต้นมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็เอาหัวไชเท้าใส่ อันนี้หัวไชเท้าไม่ดีก็เอาข้าวโพดใส่ <laughs> เนี่ยข้าวโพดเริ่มงอกแล้วเริ่มงอกแล้วนะ พอเห็นท่า ไม่งามไม่ได้อย่างใจแล้วก็เอาอย่างอื่นมาใส่เสริมไปเลย แล้วมะเขือเทศเนี่ยก็ขึ้นเองนะออกดอกแล้วอ่ะไอ้ปีที่แล้วมีมะเขือเทศไง มะเขือเทศก็ขึ้นเองต้นแข็งแรงดีอ่ะดีกว่าเราปลูกอีกอ่ะ ก็ใช้ได้อ่ะ เนี่ย พอออกลูกเต็มที่ก็เก็บได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าแยกออกมาปลูกมันจะเหี่ยวไง ถ้าเราปล่อยไปอย่างนั้นมันก็จะได้ดี เพราะว่าตอนนี้แดดมันแรง แดดมันแรงพอปลูกอะไรแดดมันแรงมันก็จะ ปลูกยากหน่อย ตอนกลางคืนเย็นอยู่แต่ตอนกลางวันนี่ ร้อนมากอันนี้ถั่วพูก็ขึ้นเองเดี๋ยวตรงค้างเนี่ยเดี๋ยวจะเอาถั่วพูใส่ถั่วพูพวกบวบพวกถั่วพู จะเอาตะข่ายมาขึงแล้วก็ เอาพวกผักขึ้นค้างเพราะว่าหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนจะปลูกผักขึ้นค้าง ปลูกผักขึ้นค้างมันจะทำให้ไม่ร้อนมากมันจะร่มหน่อย มันก็ยังพอได้ เรียนรู้ไปเรื่อยอ่ะ ดงกล้วยนะก็ ตอนแรกกล้วยกำลังเริ่มงามเลย แล้วพอน้ำท่วมขัง กล้วยเขาก็เลยชะงักไป ก็เลยเอาเผือกใส่แต่เผือกไม่เป็นไรเผือกโดนน้ำท่วมไม่เป็นไรอ่ะปลูกไปเอาหน่อที่เขาขึ้นเองเอามาปลูก แล้วก็ไอตอนน้ำมันท่วมไม่สูงมากอะแค่พื้นๆแต่จะแช่นานหน่อย ก็เลยไม่ตายแต่กล้วยเขาจะสะดุดไปหน่อยแล้วก็เอามาซ่อมใหม่ละเริ่มแตกขึ้นมาใหม่ละ มันมีแห้วหมูมากไงก็เลยปลูกทีๆหน่อยมันจะได้คุมพอเวลาเขาโตเต็มที่นะเขาจะล่มหมดเลยแล้วแห้วหมูเขาก็จะไม่โต แล้วก็คอยตัดหญ้าเอา ดินก็สมบูรณ์เดี๋ยวว่ามีแกบมากๆมีแกบมีผักตบชวาแล้วก็เอา มา ทับไว้ดินเขาก็จะสมบูรณ์ พวกหญ้าพวกเนี้ยตัดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็เป็นปุ๋ยหมดอ่ะ
สวยเลยเป็นสวน
พอตัดแล้วมันพอเนี่ยตรงนี้ใช้คนขุดนะเนี่ยตอนแรกใช้รถขุดแล้วรถขุดแล้วไม่ลึกมากไงก็ ให้คนมาขุดให้คนงานขุด ก็ทำให้น้ำระบายตรงนี้ก็น้ำจะระบายลงบุ่ง ไปนู่นเลย แต่แถบนู้นจะไม่ลงแถบนู้นมันเอาลงไม่ได้ก็แถบนี้ลงได้ นี่น้ำนี่ส่วนมากในสวนเนี่ยจะขุดเป็นร่องหมดแล้วจะขุดเป็นร่องไม่หมดเลยเพราะว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมมันแหละ น้ำท่วมบรอกโคลีกับกะหล่ำปีปลูกปีนี้ปลูกนิดเดียว ปลูกไว้ดู <laughs> ปลูกไว้พอเป็นกระแสว่าเอ้ยเราได้ปลูกหน่อยนึงผักฤดูหนาว ส่วนมากจะถนัดปลูกผักตามฤดูกาลมากกว่า นะจ๊ะ
ที่ยังไม่เคยเรียนรู้หน่อยค่ะ
ก็ทำกสิกรรมเนี่ยนะถ้าคนที่ยังไม่เคยทำอ่ะอันดับแรกก็คือได้สุขภาพ เราอ่ะเราปลูกผักกินเองถ้าสำหรับคนเมืองนะคนเมืองที่มีที่น้อยๆแล้วก็ปลูกเล็ก นิดๆหน่อยๆพอกินเองแล้วเราก็ได้รีแลกซ์ออกกำลังกาย เวลาปลูกพอเห็นผักมันโตอ่ะ พอผักมันเราหยอดไปแล้วมันโตขึ้นมาเรามองแล้วมันก็จะทำให้เราแบบจิตใจเราก็จะสบายอ่ะมองผักกับมองวัตถุ ไอ้อะไรอุตุอ่ะมันจะต่างกัน <laughs> พีชะกับอุตุมันจะต่างกัน <laughs> พีชะมันจะเขียวมันมองแล้วมันจะสดชื่นมากกว่าแล้วเราก็ทำให้เราใจเย็นด้วย ใจเย็น ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ดีกว่ามันนั่งเล่นอะไรที่มัน <laughs> เทคโนโลยี ค่ะ
ค่ะ
อ้าวทำไมไม่ยากล่ะ
มีที่ให้ตากแดด <chuckles> ปกติขี้หนาว พอมาเจอแดดก็รู้สึกว่า ร่างกายดีขึ้นนะคะ ทำตัวยังไงเหรอคะ เอ มันขึ้นอยู่กับความชอบของเขามั้งคะ แต่นี่มานี่ ตั้งใจมาทำสวนโดยตรงอะค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับว่าความชอบของเขาเขาอยากทำอะไรอะค่ะ เพราะที่นี่เขามีหลายฐานใช่ไหมคะ
สองแล้วทำให้คุณแม่บ้านยังไงนะ
ก็เวลา เรา กินของ ก็คือ อย่างเช่นรส อย่างเราชอบรส อย่างเช่นรสหวานใช่ไหมคะหวานนะเป็นหวานอย่างผลไม้เนี่ยอย่างทุเรียนเขาก็หวาน หวานรสของทุเรียนเขาเป็นอย่างนั้นค่ะแต่ถ้าเกิดเราชอบ ทุเรียนอ่ะอันนี้คือ เวทนาเก๊ใช่ไหมคะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้ตามความเป็นจริงว่า ทุเรียน หมอนทองรสอย่างนี้รสอย่างนี้นะ หวานประมาณนี้ค่ะอันนี้คือรสแท้ของเขาแต่ถ้าเราไปชอบ รสทุเรียนน้ำหมอนทองกรอบๆเนี่ยอันนี้คือรสเทียมอะค่ะ ค่ะ
เพียงคนเรานั้น เกิดมาหนึ่งชีวิต เพียงคนเราคิด ชีวิตที่เกิดมา เพียงแต่คนนั้น ดิ้นรนค้นหา ทรัพย์สินเงินตรา หอบมาให้แก่ตัว
ไก่ค่ะ
เพียงแค่คน
อาไก่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาปฏิบัติธรรมค่ะ <laughs> จ๋า ค่ะแม่ ว่าไงคะ อยากได้ใบตอง อ๋อ แถวเนี้ยมันเป็นกล้วย กล้วยหอมนะคะ เราตัดไปหลายเครือแล้ววันนี้ จะตัดใบไปให้คุณยายห่อของใส่บาตรค่ะ เอาไว้ไหนดี เจอแล้ว หักพอดี วงกลมนี้รอดจากน้ำท่วมนะคะ ยังอยู่ได้กินทุกต้นเลย
อะไรวงกลมคะ
เขาเรียกสวนวรรณเก้าค่ะสวนเนี้ย มันสูงไงคะเวลาน้ำท่วมตรงนี้จะรอดค่ะ ถ้าน้ำท่วมไม่เยอะนะคะ
เพียงแค่คนนี้ ชีวิตเพียงน้อยนิด เพียงแค่เราคิด ชีวิตคืออะไร เพียงแค่อาหาร พอเพียงเลี้ยงร่างกาย สิ่งที่
ตำรวจขายบ่เป็นก็เลยเวลาคนตาย มันเล็กไปป่ะยาย
บอไม่ได้มาประจำหรอกค่ะแต่ว่าถ้าตัวเองมาน่ะมันเอาไม่ได้ ลงไปไม่ได้กลัวล้ม แล้วทีนี้ก็ยายไปซื้อ พวกโปรตีนพวกอะไรมาไว้ใส่บาตรพอเห็นก็แวะเห็นลูกหลานๆอยู่
อ๋อ ทางผ่านนะคะ
ก็เลยขอบอกว่า โอ้อยากได้ใบตองเด้ก็งั้นเขาก็เลยสงเคราะห์เขาก็เลยอนุโมทนาช่วยสาธุนะลูกนะ
<laughs> อ่า
ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในธรรม เมื่อกี้เนี่ยไปบีบเส้นอยู่กับแม่แจ๋วแม่แจ๋วคุมให้นอนอยู่ที่นั่นนอนไม่ได้กินข้าวตั้งแต่6 โมงตั้งแต่ตี 5ก็เลยบอกแก <laughs> ก็เลยลุกมากินข้าวแล้วก็มานี่แหละ
ร้องเพลง
กินข้าวแต่เช้าแต่ก่อนใส่บาตร
ไม่ร้องเพลงหน่อยเหรอ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลงอะไร อยากได้อะไร
ไม่
รวมมือรวมใจลงแขกกันไปนะยิ่งใหญ่ไพศาลจริงใจในการทำงานเนี่ยร้องใส่กับพวกทำสวนนะคะ สนุกสนานเบิกบานเรืองลื่นน้ำใจเราชื่นหยิบยื่นให้กัน รวมพลัง กันไว้เฮาชาวไทยร่วมแขกกันมวลขอเชิญชวนหมู่ญาติพี่น้องดำรงไว้ อย่าสลืม ลงแขกอย่าให้หายไปจากบ้านเมืองไทยของเก่ามานานวัฒนธรรมโบราณร่วมกันสืบสานรักษาเอาไว้ ลงแขกกันว่าไปเด้อพี่น้องบ้านเฮา อย่ามัว หลงเพลินมองหาแต่เงินค่าจ้างรางวัล น้องพี่ขาดความสัมพันธ์หันหลังให้กันพึ่งพาไม่ได้ยิ่งนานนานไปนี่สินลุงลังฝากความหวัง เอาไว้แล้วเฮาชาวไทยกลับคืนมาก่อนกลับ คืนมาซอยพี่ซอยน้องกลับคืนมาทางเปลี่ยนใส่เก่า
ใบบัวบกนี่ขึ้นเองนะคะอาเถา ถ้าขึ้นเองแล้วจะแข็งแรงมาก
พ่อแม่เฮาโบราณเฮ็ดไว้
ค่ะ อาไก่มาช่วยสวนคุณปะ ชุ่มจิตตั้งแต่เดือนมีนาค่ะสวนทำกิน ก็มีหน้าที่หลักเลยคือรดน้ำค่ะ ถอนหญ้า แล้วก็เก็บผลผลิตเข้าครัวค่ะ ตอนนี้ก็มีพวก มะระขี้นกค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น ใช้
พาดูหน่อย พาดูหน่อยไหนอ่ะ
นี่ค่ะมะระขี้นก ช่วงนี้จะมีแต่ใบเราก็จะตัดยอดขึ้นศาลาค่ะ มะระขี้นกนี่มีสรรพคุณดีนะคะ ช่วยลดเบาหวานได้ ลดความดันได้
ได้อีหยังแน่วะติ
แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นความดันต่ำนะคะ
โอ้ยได้ความสุขแล้วครับยิ่งให้ยิ่งได้เด้
กับคนที่น้ำตาลต่ำ
บ่เฒ่า <laughs> บ่เครียดดีครับ
กินมากไม่ได้นะคะ
<laughs>
เขาจะมีรสขมเย็นค่ะ
บ่มีเงินเก็บครับบ่มีจักบาท
กินแล้วจะเย็นถ้าคนที่แบบว่าความดันสูงเนี่ย
มันก็ไปของมันได้อยู่เด้ครับผม
กินดีนะคะ
บ่ต้องหาเงินจ่ายน้ำมันเสียภาษีเสียอีหยังแน่ที่เขาเว้ากันนะ
อันนี้เป็นมะระพันธุ์ใหญ่นะคะ
ตำรวจมันเว้ากันก็
มะระขี้นกพันธุ์ใหญ่
เฮาบ่ต้องกังวลตรงจุดนั้นนะครับผม
เมื่อเช้าเก็บไปหลายลูกอยู่ค่ะ
นี่
เนี่ยลูกมันเนี่ยค่ะ
เบิ่งแหน่นี่ผักหวานอันนี้เม็ดเด้นี่ เม็ดมาปลูกครับ
ลูกกำลังออก
ต่อไปผมก็สิเล่นเม็ดแล้วผมบ่เล่นกิ่งแล้วลองกิ่งแล้ว
นี่ค่ะ
มันบ่ไหวครับถ้ากิ่งอ่ะมันก็ดีมันก็ได้กินเลยแต่ว่า เฮาบ่ได้อยู่นะเฮาบ่ได้อยู่ประจำครับผมแล้วก็มันต้องให้น้ำนี่ครับจะรบกวนคนกรีดยางมารดน้ำให้ก็เกรงใจครับเป็นคนขี้เกียจเนี่ยมันมีมดแดงเห็นบ่
แล้วก็มีถั่วพูค่ะ ถั่วพูกำลังงามเลยนะคะนี่
อ๋อ
อยู่ผักหวานน่ะมันจะมีมดนี่ต้นยางนี่ก็ยางหน้าด้วยครับนี่เห็นบ่ยางหน้าผมปลูกในร่องอัน ยางพาราครับเนี่ย
พี่ดาบ่มีทรัพย์สมบัติแต่มีทรัพย์ในดินด้วยครับ
ยางหน้าเป็นพันเลยครับสวนนี่ครับ
นี่นะคะ
แล้วก็ข้าวโพดออกดอกแล้วนะคะ
พันต้นเด้
มีลูกแล้วนะคะ
ป้าไก่บอกหน่อย
5-6 ปีนี่แหละครับ
จะถามป้าไก่ว่า
ปี56แล้วที่เอามาปลูกต้นทอดศอกนี่แหละซื้อมา
กสิกรรมเนี่ยมันมีผลดีต่อชีวิตยังไงบ้างคะ
อ๋อ
โอ้ยครับผมนี่ละมันเป็นที่เลี้ยงผักหวานได้อยู่
คือจริงๆแล้วว่า รู้สึกว่า ก่อนที่จะมาทำกสิกรรมเนี่ยตัวเองอ่ะรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
อ๋อ บ่ต้องแต่งอีกแล้วมันบ่โอ้ยดี
คือไม่ มันรู้สึกว่ามันไม่กระฉับกระเฉง
อ๋อครับ ครับผม
พอเราได้มาออกเหมือนเราได้ออกกำลังกายทุกวันนั้นโดนแดดเหงื่อออกเนี่ย
เดี๋ยวไปแนะนำมันสวนอาจารย์ป่าเนาะ ไปอบรม
รู้สึกว่าร่างกายมันกระฉับกระเฉงมันแข็งแรงขึ้น
เห็นใน YouTube เรื่องของอาจารย์ป่าที่
ค่ะ ก็คิดว่าตัวเองมาทำงานเนี่ย
นครราชสีมานะครับผมโอ้ยเพิ่นคือเก่งแท้อยากได้คือเพิ่นแท้ดอกเป็นคนเว้าบ่เป็น
ก็คือมาออกกำลังกายด้วย และได้งานด้วย
ไป 4-5 เที่ยนั่งรถไปลงซีเกียรติเนี่ย
ค่ะได้ประโยชน์ ตัว แล้วก็ประโยชน์ท่าน
แล้วก็เหมามอเตอร์ไซค์เข้าไปนอนอยู่กับเพิ่น
ทุกวันนี้มีความสุขแล้วเหรอคะ
อยากได้ความรู้หลายเรื่องปลูกป่าปลูกหยังเฮ็ดจังต่อยอด
มีความสุขดีค่ะรู้สึกว่า เวลาเก็บ ผักขึ้นศาลาเนี่ยจะมีปิติว่าโอ้ยเราเหมือนเราได้
อันโอ้ย ของก็เฮ็ดกับต่อยอดบ่เป็นดอกว่าแต่อยาก ได้สะเดาดำได้
ทำกุศลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องไป
ฝรั่งบักทับทิมสยามได้
ใส่บาตรเราทำที่เราทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
มะนาวแคะมากอะโอ้ยเนาะ หดให้แน่หดให้แน่อยู่นั่นแหละจะตายเด้อมายามใดรอดเด้อที่ตายที่มาหดอีกก็สงสารต้นไม้ครับ มันบ่มีระบบน้ำครับ
เขาชอบมากเลยอะถั่วพูอะ สวยเนี่ยเขียวดีจังชอบ
โหกินดีมาก
ชอบอะไรที่เขียวๆอ่ะ
ขึ้นศาลานะ เกลี้ยงเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นที่นิยมกัน
ชอบผู้แก่ชอบนี่
อืม
ลูกมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย นี่ขี้นกนะคะเนี่ย
อันนี้ก็หั่นกินได้อยู่ อืม
เคยกินมะระทอดไหมคะแซ่บมาก
โอ้ ชอบมาก
บาลาทำแซ่บมาก อันนี้มันเพิ่งจะออกมา
คือความรักคือพลังของการให้ คือความหมายที่พ่อมอบไว้ให้แก่แผ่นดิน คือความดีที่ลูกๆน้อมนำใส่ชีวิต จะทำความดีให้สุดใจ